สวัสดีทุกท่านนะครับผม Router และตอนนี้อยู่กันใน Terraria กันนะครับผมนะ โอเค กูพูดติดขัดอีกละช่างหัวมันครับ วันนี้เราจะมาหาอะไรนะเหรอ โอ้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  วางก่อนครับมันแหลก วันนี้เราจะมาหาอะไรนะเหรอ วันนี้เราก็จะมาทำอะไรวะ โอเคครับ ผมมีไอ้ช่อดอกไม้2อันพอดีเลย ทำไมเราดวงดีขนาดนี้วะ โอเคครับ เราจะเปิดช่อดอกไม้เยอะๆเลย โอเคครับ เราได้ดอกไม้มาจนจำนวนมาก แล้วเราก็ปั๊มดอกไม้ทุกอย่างไปเลย นี่ไอ้ไส้เดือนเนี่ยเราก็ปั๊มด้วยเลย นี่ครับนาฬิกาก็ปั๊มด้วยเลย ขี้เกียจคราฟบ่อยๆครับ ไม่ใช่อะไรหรอก อาวุธสาย melee โหดๆมันจะมีอะไรบ้างวะสำหรับช่วงต้นๆ โอเคครับ วิ่งหาไอ้นั่นก่อน วิ่งหาอุกกาบาตครับ หรือว่าไอ้นั่นก็ได้ครับ เราจะเดินทางไปจุดที่เราเจอ dungeon เมื่อตอนนั้น เก้าอี้เอามาทำอะไรไม่รู้แต่มันเพิ่ม melee speed แล้วก็เอาไปครับ ทุกคนครับผมเจอหินอุกกาบาตครับ เราไปขุดกันได้เลยครับ แต่อันนี้มันอ้าวเชี่ย มึงจะมาตีกูทำเพื่ออะไรเนี่ย เริ่มแล้วกูเริ่มเมื่อกี้กดกินยาครับ ซึ่งผมไม่ได้กินยาไอ้นั่นนะ กินมั่วซั่วเลยเมื่อกี้นะอะไรครับไหนๆก็เราก็กินไอ้นั่นแหละ ก็กินยาไอ้นั่นแหละ ก็ขึ้นไปดูสวรรค์หน่อยก็แล้วกัน มีลูกโป่งครับดีดีดียาหายใจใต้น้ำ โอเคเดินไปหาหินอุกกาบาตครับ โอเคครับผมคิดว่าได้อันไอ้นี่มาพอสมควรแล้วนะกลับบ้านได้เลย แล้วเราก็เอาแมกมาเรามาเผาครับ ชุดเกราะแมกมามันจะเป็นของสาย magic นี่หว่าอะไรเนี่ย แต่มันก็เป็นอาวุธสาย magic นี่คือ melee เอามาคาบรวมกับพวกแร่อะไรประมาณนี้ ผมจำได้ว่าผมมีแร่ไอ้นี่อยู่นั่นเนี่ยไอ้สีเหลืองๆเนี่ย นี่ครับแร่สีเหลืองๆตัวนี้โอเคโอเคครับคาบมาเลยเย่เดี๋ยวดาบ lightsaber ครับ lightsaber ก็ซื้อไดนาไมต์มาหน่อยนะ เอาแบบ 3-4 ชุดเลยครับเอา4ชุดไปเลย4ชุด มาวางแบบประมาณนี้เลยครับ ไม่ใช่วางดิทิ้งระเบิดแบบประมาณนี้ ปุ๊บเข้าไปแล้วมันก็จะตุ้มระเบิดเป็นวงกว้าง วงกว้างอยู่นะ เพราะว่าระเบิดในน้ำไม้มันแรงครับ นี่ครับทิ้งไปเลย โอเคครับทิ้งไปเลยครับ เดี๋ยวมันก็ระเบิดถึงเองแหละ ขุดมาครับ เก็บไว้ครับอย่าเพิ่งใช้เฮ้ยบัตรมูลว่ะ
<laughs> Yeah, boy.
โอ้กูว่าแล้วตายเลยครับ นี่ครับระเบิดเราสามารถกดได้อ้าวมันระเบิดไกลขนาดนั้นเลยเหรอ นี่กูโดนแค่สะเก็ดกูยังตาย damage 400โอ้โห very good ตรงนั้นมีบ้านครับเปิดกล่อง มียาค้นหาแร่ นี่ครับมีรูปปั้นสลามด้วย เราปั๊มได้ไหมเนี่ย อ้าวปั๊มได้แค่1อันก็ปั๊มได้เหรอ เอานอนมาครับ ไหนละนอนกู นี่ครับ 999 ตัว นี่คือจุดที่เราจะโยนเบ็ดลงไปครับ โอเคครับ โยนเบ็ดลงไปเลย อ้อ monster อะไรนี่ครับ เฮ้ยแต่มันก็ไม่ได้ตีแบบเบาๆเหมือนพวก monster อะไรพวกนั้นนะ สาย summon ลูกน้อง เฮ้ย อันนี้คือปลาครับ แต่อย่างที่ผมบอกครับ melee สามารถใช้สาย summon ได้ แต่จะใช้ได้แค่หนึ่งตัว เพราะว่าเราไม่ใช่สาย summon โดยตรงครับ เอ้า นี่เราได้แมงกะพรุนเหรอ เปล่า โยนลงไปเลย เย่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  เจอหัวใจเราก็เก็บมาครับ นี่ เป้งเข้าไป เปิดมา เฮ้ยผมไว้นี่ ดีครับ มีรองเท้าวิ่งเร็วอยู่แล้วครับ เก็บมา ยากกับหัวกับหางด้วย โอเค very good โอเคครับ นี่มีบ้านโดยมีบ้าน เปิดกล้อง มันก็ไม่มีอะไรมากเลยว่ะ นี่ครับ มี obsidian ให้เราแล้ว นี่ครับ เอาบล็อกมารับน้ำ โอเคครับ เมื่อกี้เราได้ obsidian มาประมาณ 80 ก้อน แต่มันก็ยังไม่ถึง100อยู่ดีครับ มันก็เลยปั๊มไม่ได้ นี่ครับ ตรงนี้มี obsidian ให้เราขุดอยู่นี่หว่า โอเคครับ obsidian เราพอแล้ว โอเค ได้มาเยอะพอแล้ว 100 อันแล้ว แล้วเราก็ craft เลยครับ Hey! รองเท้าวิ่งเร็ว แล้วก็ไอ้นี่ slow falling โอ้ มันคือระเบิดครับ เอามีไอ้นี่เรื่องแสงด้วย เก็บมา เก็บมา เอาแล้วกูกระโดดลงลาวาเพื่อ เพื่ออะไรวะเมื่อกี้ Regeneration มันทำง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ น้ำยา speed ล่ะ น้ำยา speed โอ้โห มึงใช้แคคตัส เอาหนามมาปักตีนมึงเหรอ ทำไมมึงวิ่งเร็วแบบนั้นวะ เกมนี้เริ่มทำให้เครียดแล้วครับ ไอ้ยาคุณเร็วนี่ล่ะ ก็แค่ใช้ไอ้นี่ตะขาบ อะไรสักขาบนี่ อะไรสักขาบ อะไรสักอย่าง อันนี้ก็ Obsidian Skid Potion โดยการใช้ Obsidian แล้วก็ อันนี้ดีครับ เวลาที่เราจะไปขุด New Stone เราถึงจะได้แบบขุดไว้สบายๆ เราจะ craft เป็น Healing Obsidian แล้วก็ Iron Skid Potion อันนี้ก็ตานกฮูกครับ จะมองเห็นในตอนกลางคืนนะ แต่มันไม่สามารถทำให้เรามองเห็นใต้ถ้ำได้หรอกครับ ข้ามาเกิดไม่เป็นไรครับ โอเค ปั๊มมา Obsidian แล้วก็ Healing Skid Potion และ Healing Skid Potion ทำไม craft ไม่ได้เนี่ย ก็ใช้เห็ดครับ เห็ดทำไมก็ไม่มีเห็ดมา เราจะไปเก็บเห็ดกันนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้ครับ จบไปเลย เย่บาย